สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับผม หากถูกใจคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ในที่สุดนะครับ ทีมลิเวอร์พูลที่พวกเรารักนะครับ ก็กลับมาชนะทีมคู่แข่งได้อีกครั้งสักทีนะครับ และหยุดสถิติแพ้ติดต่อกันไว้ที่ 4 เกมเท่านั้นนะครับ หลังเมื่อคืนสามารถบุกไปเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตได้สำเร็จในรายการแชมเปี้ยนลีกด้วยสกอร์ 5-1 นะครับ โดยได้ทีเด็ดจากลูกสวนกลับและลูกเตะมุมนะครับ ช่วงครึ่งแรกนะครับใน line up ก่อนเกมนะครับลิเวอร์พูลก็มาในแผน 4-3-3 โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูมามาดัชวิลลี่ กองหลังประกอบไปด้วยฟิมปง โกนาเต้ ฟานไดโรเบอร์สัน กองกลางประกอบไปด้วยโซบอสไล โจน ฟอเรียนเวียตส่วนแผงกองหน้าประกอบไปด้วยเอกิติเก อิซัก และกักโปนะครับ แต่พอแข่งจริงนะครับ เวลาลิเวอร์พูลมีเวลาบิวอัพสร้างเกมรุกนะครับลิเวอร์พูลก็จะเล่นในแผน 3-2-5 นะครับ ในแดนหลังจะมีฟานไดโกนาเต้โรเบอร์สันยืนอยู่ในพื้นที่แดนหลัง ในแดนกลางมีโจนและโซบอสไลคอยเชื่อมเกมนะครับ และในแดนหน้านะครับก็มีกักโป อิซัก เอกิติเกเวียตและฟิมปงที่ลอยขึ้นสูงเล่นเกมรุกนะครับ ส่วนเวลาเล่นเกมรับนะครับ หากลิเวอร์พูลได้มีโอกาสเล่นเกมรับลิเวอร์พูลก็จะเล่นเกมรับในระบบ 4-4-2 นะครับ ภาพรวมครึ่งแรกช่วง 20 นาทีแรกนะครับ ก็เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลครองบอลคุมเกมได้มากกว่า และมีโอกาสทำประตูจากอีซักนะครับ แต่ลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถยิงประตูขึ้นนำแฟรงก์เฟิร์ตได้นะครับ และก็ถูกแฟรงก์เฟิร์ตยิงประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 ในนาทีที่ 26 จากคิตเตนเซนนะครับ ซึ่งพอหลังลิเวอร์พูลถูกยิงประตูขึ้นนำลิเวอร์พูลก็เริ่มเปลี่ยนรูปแบบการเล่นนะครับ มาเสี่ยงมากขึ้น ด้วยการออกบอลยาวมากขึ้นนะครับ เพื่อเพิ่มมิติความหลากหลายในการเข้าทำประตูมากกว่าเดิมนะครับ หลังช่วงครึ่งแรกแฟรงก์เฟิร์ตนะครับพยายามเล่นด้วยแผนตั้งรับและรอสวนกลับนะครับ โดยเน้นโจมตีพื้นที่ทางด้านหลังของร็อบโบมากเป็นพิเศษนะครับ พอถึงนาทีที่ 35 ลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูตีเสมอ 1-1 จากเอกิติเก้จากจังหวะที่ลิเวอร์พูลได้เล่นเกมสวนกลับโรเบอร์สันจ่ายอย่างสวยนะครับ ทะลุช่องให้เอกิติเก้หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงประตูตีเสมอเป็น 1-1 ได้สำเร็จ ต่อมาในนาทีที่ 39 ลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูพลิกขึ้นนำแฟรงก์เฟิร์ต 2-1 จากลูกโหม่งของฟานไดช่วงที่ได้เตะมุมนะครับ จากจังหวะที่กักโปเปิดลูกเตะมุมมาที่เสาแรกให้ฟานไดโหม่งเข้าไป และก่อนหมดครึ่งแรกในนาทีที่ 44 ลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูหนีห่างแฟรงก์เฟิร์ตเป็น 3-1 จากช่วงเตะมุมอีกครั้ง จากโกนาเต้ที่ลอยเข้ามาโหม่งลูกเตะมุมของโซบอสไลน์เข้าไปแบบสบายๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าเกมเมื่อคืนลูกเตะมุมนะครับก็เป็นลูกทีเด็ดนะครับพลิกเกมเลยทีเดียวนะครับหมดครึ่งแรกลิเวอร์พูลจึงนำแฟรงก์เฟิร์ตไปด้วยสกอร์ 3-1 โดยลิเวอร์พูลมีโอกาสทำประตูทั้งหมด 6 ครั้ง มีค่า XG อยู่ที่ 1.70 นะครับ แต่กลับสามารถทำประตูได้มากถึง 3 ประตู เพราะทีเด็ดจากลูกเตะมุม และเกมสวนกลับที่ทำกันได้ดีตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ ส่วนภาพรวมครึ่งหลังนั้นก็เรียกได้ว่าเจ้าบ้านอย่างแฟรงก์เฟิร์ตสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้เลยนะครับ แม้จะพยายามเปลี่ยนตัวแก้เกมกี่ครั้งก็ตาม ครึ่งหลังแฟรงก์เฟิร์ตสร้างโอกาสทำประตูได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้น โดยไม่สามารถยิงตรงกรอบได้เลยสักครั้งนะครับ ตรงกันข้ามเลยกับลิเวอร์พูลนะครับที่สามารถสร้างโอกาสทำประตูได้มากถึง 12 ครั้ง และมาได้ประตูที่ 4 จากกักโปในนาทีที่ 66 จากจังหวะที่เวียตผ่านบอลเรียกจากทางด้านขวานะครับมาให้กักโปยิงประตูเข้าไป หลังจากนั้นไม่นานอีกแค่ 4 นาทีเท่านั้นในนาทีที่ 70 ลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูขึ้นนำแฟรงก์เฟิร์ตเป็น 5-1 จากโซบอสไลน์ที่ยิงไกลเข้าไปอย่างสุดสวย จากจังหวะที่เวียตผ่านบอลให้โซบอสไลน์ยิงไกลเข้าไปนะครับบริเวณพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษของแฟรงก์เฟิร์ตหมดเวลาการแข่งขันนะครับลิเวอร์พูลก็บุกไปเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปด้วยสกอร์ 5-1 นะครับยุติการแพ้ติดต่อกันในซีซั่นนี้ไว้ที่แค่ 4 เกมเท่านั้น พร้อมทั้งขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 17 มาอยู่ในอันดับที่ 10 ของตารางคะแนนแชมเปี้ยนลีกรอบเฟสนะครับซึ่งที่จริงแล้วนะครับเกมเมื่อคืนนะครับลิเวอร์พูลควรยิงประตูได้มากกว่า 5 ประตูด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้ามองโลกในแง่ดีการชนะแฟรงก์เฟิร์ตถึง 5 ประตูนะครับก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและเหนือความคาดหมายที่หลายคนคาดหวังเอาไว้ก่อนเกมแล้วนะครับส่วนเรื่องที่น่าชื่นชมของทีมลิเวอร์พูลจากเกมเมื่อคืนนั้นนะครับในมุมมองส่วนตัวของผมนั้นมีอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะครับข้อที่ 1 ก็คือโซบอสไลน์เล่นได้ดีมากเลยนะครับในเกมเมื่อคืนทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับในเรื่องของเกมรุกโซบอสไลน์ก็สามารถสร้างสรรค์เกมรุกของลิเวอร์พูลได้อย่างไหลลื่นยอดเยี่ยมนะครับแถมยังทำประตูและแอสซิสต์ได้อีกด้วยส่วนในเรื่องของเกมรับนั้นนะครับโซบอสไลน์ก็ช่วยเพื่อนร่วมทีมหยุดเกมรุกของแฟรงก์เฟิร์ตสวยๆได้หลายจังหวะเลยนะครับคะแนนผลงานของโซบอสไลน์ในเกมเมื่อคืนจากโซฟาสกอร์จึงมากถึง 8.9 คะแนนเลยนะครับสำหรับผมแล้วนะครับเกมเมื่อคืนคือเกมที่โซบอสไลน์เล่นได้ดีที่สุดในซีซั่นนี้และผมเลือกโซบอสไลน์เป็น Man of the Match ในเกมเมื่อคืนนะครับแม้ทางยูฟ่าจะเลือกฟันไดเป็น Man of the Match ก็ตามนะครับ ข้อที่2นะครับที่ผมขอชื่นชมก็คือฟลอเรียนเวียตนะครับเกมเมื่อคืนแม้เวียตจะลงเล่นในตำแหน่งปีกขวา สลับกับการเคลื่อนที่เข้าไปเล่นในพื้นที่ half space ในแดนหน้า และพื้นที่ทางฝั่งซ้ายบางครั้งนะครับแต่เวียตก็ทำผลงานได้ดีใช้ได้เลยนะครับแม้ตอนแรกที่ผมเห็นเวียตลงเล่นปีกขวานะครับผมจะรู้สึกเป็นห่วงก็ตาม แต่เมื่อเวลาในเกมผ่านไปเวียตก็ยังคงสามารถมีส่วนร่วมในเรื่องของเกมรุกได้ดีเหมือนเดิม และในที่สุดนะครับเวียตก็สามารถปลดล็อกนะครับการทำแอสซิสต์ให้กับทีมลิเวอร์พูลได้สักทีนะครับด้วยการทำไปถึง2แอสซิสต์เลยนะครับคะแนนผลงานของเวียตจากโซฟาสกอร์ในเกมเมื่อคืนจึงอยู่ที่ 7.2 คะแนนนะครับและข้อที่ 3 ที่ผมขอชื่นชมเป็นพิเศษจากเกมเมื่อคืนนะครับก็คือการ counter pressing ของนักเตะลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนที่เล่นกันได้ดีมากๆนะครับเกมเมื่อคืนเป็นเกมที่ลิเวอร์พูล counter pressing ได้ดีที่สุดในซีซั่นนี้เลยนะครับเพราะนอกจากการ pressing ที่ดุดันของนักเตะลิเวอร์พูลจะทำให้นักเตะแฟรงก์เฟิร์ตเล่นไม่ออกและทำบอลเสียแล้วนะครับการเล่นเกมเคาน์เตอร์สวนกลับของลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนก็ทำกันได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับจนทำให้ลิเวอร์พูลได้โอกาสทำประตูมากมายและยิงประตูได้ก็หวังว่าเกมนัดต่อไปที่ลิเวอร์พูลเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกนะครับนักเตะลิเวอร์พูลจะเล่นบอลจังหวะ counter pressing ได้ดีเหมือนเกมกับแฟรงก์เฟิร์ตนี่ก็เป็น 3 ข้อที่ผมขอชื่นชมเป็นพิเศษจากเกมเมื่อคืนที่ลิเวอร์พูลชนะแฟรงก์เฟิร์ตนะครับซึ่งที่จริงแล้วถ้ามองโลกในแง่ดีเกมเมื่อคืนก็มีนักเตะลิเวอร์พูลหลายคนเลยที่เล่นกันได้ดีนะครับก็หวังว่านักเตะลิเวอร์พูลที่เล่นได้ดีเหล่านั้นจะสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีให้ได้แบบนี้ต่อไปจนจบซีซั่นนะครับแล้วไม่กลับไปแพ้ติดต่อกันอีกแล้วนะครับและเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านแหละครับคิดยังไงกับผลงานของทีมลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนกันครับประเด็นต่อมามาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของอาร์เนอร์และนักเตะลิเวอร์พูลบางคนกันนะครับ เรื่องแรกอาร์เนอร์เปิดเผยว่าอิซักถูกเปลี่ยนตัวออกเพราะอิซักรู้สึกเจ็บที่ขาหนีบนะครับเกมเมื่อคืนเอกิติเก้ทำผลงานได้ดีเลยหลังสามารถสร้างโอกาสทองและทำประตูได้ส่วนอิซักก็มีโอกาสทำประตูประมาณ2ครั้งเช่นกันแต่น่าเสียดายที่อิซักยิงไม่ได้ตอนนี้การดูแลและการใช้งานอิซักยังคงเป็นเรื่องที่ยากมากอยู่เพราะอิซักพลาดการลงสนามไป3เดือนเขาจึงค่อยๆพยายามเรียกฟอร์มเก่งของอิซักกลับมาให้ได้อยู่แม้บางคนจะอยากเห็นอิซักลงเล่นนานขึ้นหรือบ่อยมากขึ้นกว่าเดิมก็ตามการหาความสมดุลเรื่องการดูแลและการใช้งานอิซักช่วงนี้จึงเป็นเรื่องที่ยากมากในฐานะโค้ชอย่างเขานะครับและต้องให้เวลาอิซักได้ปรับตัวอีกสักพักนะครับเรื่องต่อมาเอกิติเก้เผยสาเหตุที่ไม่ดีใจหลังยิงประตูได้ว่า เขาไม่ฉลองการทำประตูก็เป็นเพราะเขาต้องการแสดงความเคารพทีมแฟรงก์เฟิร์ตต้นสังกัดเดิม เพราะแฟรงก์เฟิร์ตเป็นทีมที่ช่วยพัฒนาเขาให้เป็นนักเตะอย่างที่เป็นในทุกวันนี้ และเขาก็คงไม่ได้ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแน่นอนถ้าไม่ได้ย้ายไปเล่นให้กับแฟรงก์เฟิร์ตมาก่อน แฟรงก์เฟิร์ตจึงเป็นทีมที่เขาเคารพมาก และรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่แฟรงก์เฟิร์ตทำเพื่อเขามาโดยตลอด เขาจึงไม่ดีใจหลังยิงประตูได้ เรื่องต่อมาเอกิติเก้เปิดเผยว่าเขารู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาแฟรงก์เฟิร์ตอีกครั้ง และพอใจที่ยิงประตูแรกในแชมเปี้ยนลีกได้ ประตูนี้ถือเป็นประตูที่สำคัญสำหรับเขามาก ช่วงก่อนยิงประตู เขารู้ว่าร็อบโบจะผ่านบอลมาให้เขายิงประตูแน่นอน เขาจึงพยายามวิ่งสอดขึ้นไปทำประตู ก่อนบอกกับตัวเองให้พยายามทำใจให้เย็นและนิ่งเข้าไว้ตอนช่วงยิงประตู เขาจึงดีใจมากที่ทำสำเร็จ เรื่องต่อมาเอกิติเก้เปิดเผยว่าการได้เล่นเป็นกองหน้าคู่กับอิซักถือเป็นเรื่องที่ดีมาก อิซักเป็นนักเตะที่ดี แต่เขาเชื่อว่าเขาและอิซักสามารถพัฒนาร่วมกันได้ด้วยการทำงานร่วมกันและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เรื่องต่อมาเอกิติเก้เผยสาเหตุที่เขาปรับตัวกับทีมลิเวอร์พูลได้อย่างรวดเร็ว จนสามารถทำผลงานได้ดีก็เป็นเพราะเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีมาก ทีมสตาฟโค้ชก็เป็นทีมสตาฟโค้ชที่ดีเช่นกัน เขาจึงรักชีวิตที่ลิเวอร์พูลตอนนี้มาก และหวังว่าจะสามารถพัฒนาเป็นนักเตะที่เก่งกว่านี้ได้ ฟุตบอลเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอฉะนั้นแล้วเขาจึงพยายามทำใจให้เย็น และพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองจำเป็นต้องทำแม้ช่วงนี้เขาจะทำผลงานได้ดีก็ตาม และเรื่องสุดท้ายนะครับฟานไดค์เปิดเผยหลังจบเกมว่าชัยชนะในเกมเมื่อคืนถือเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องนำไปต่อยอดต่อไป เขาอยู่ในวงการฟุตบอลมานานแล้ว จึงไม่ได้รู้สึกโล่งใจที่ลิเวอร์พูลหยุดแพ้ติดต่อกันสักเท่าไหร่ ดังนั้นสิ่งที่เขาและเพื่อนร่วมทีมต้องทำต่อไปก็คือการร่วมมือกันและตั้งใจทำงานกันต่อไป เพราะความพ่ายแพ้4เกมที่ผ่านมาติดต่อกันนั้น เป็นความพ่ายแพ้ที่น่าผิดหวังมาก อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับความผิดหวังและเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นช่วงนี้ สิ่งเดียวที่จะทำให้พวกเขาได้ผลลัพธ์การแข่งขันอย่างที่ต้องการก็คือการโฟกัสไปที่เกมต่อไปและสู้ไปด้วยกัน อย่าจมอยู่กับเรื่องในอดีต แม้เกมเมื่อคืนพวกเขาจะชนะแฟรงก์เฟิร์ตก็ตาม ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของอาร์เนอร์และนักเตะลิเวอร์พูลนะครับผม นี่ก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ ชนะสักทีนะครับ